แต่ถึงเวลาเราช่วยได้เราก็ต้องช่วยบ้างเนาะ
กรรมใครกรรมมัน ใช่นะครับผมนะมันต้องแบ่งปันนะของพวกนี้เนี่ยครับดูการ ขับรถนะครับตะเวนนะโอเคซ้ายระวังมอไซค์นะเขาก็คอย ดูนะครับตะเวนคนที่ป่วยติดเตียงเรื่องต่างนะครับผมข้าวสารต่างๆลูกศิษย์นำมามอบให้เป็นค่าขันค่าครูค่าอะไรนะครับ ตัวผมก็เอามาแจกต่อบุญต่อนะครับเพื่อเป็นกุศลนะ เพราะข้าวสารนะครับมันนับเป็นเมล็ดไม่ได้หรอกนะครับมันเยอะมากนะครับผมบุญก็ เหมือนกันนะครับถ้าเกิดได้ทำ มันก็เหนือประมาณที่จะนับไม่ได้นะครับ อย่าคิดนะว่าทำดีไม่ได้ดีครับมันได้ดีแน่นอนนะครับผม เราจะได้เห็นโลกอีกกว้างไกลนะครับถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้นะครับผมนะว่าคนลำบากเยอะแยะมากมายนะ คนลำบากมากนะครับผมอันนี้ก็คือการ ที่ว่ามีลูกศิษย์ผมหรือว่าคนที่เขานับถือผมเนี่ยนะครับ ก็นำทางนะครับไป สู่นะครับผม ไปดูแล้วกันครับชาวบ้านนะครับที่อยู่ยากไร้ยากไร้จริงๆครับคนที่ยากไร้เนี่ยนะครับเขาจะไม่เล่นโซเชียลนะ เขาจะ ไม่มีช่องทางนะครับผมนะในการที่จะ มารับอะไรต่างๆได้นะครับหรือแม้กระทั่งสิทธิใดๆก็ตามนะครับผมนะดูนะครับมันเหมือนกับอยู่คนละโลกครับเราคิดว่าโลกเราลำบากนะครับแต่ดูโลกของเขานะที่เขาอยู่เนี่ย เออแต่ละคนนะครับที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับนะดูได้จากคลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับผมนะดูนะ
โอ้โหดูบ้าน
เออดูบ้านนะครับเห็นไหมครับผมนะไอคนที่กำลังท้อนะ ไอคนที่กำลังท้อนะครับผมที่ท้ออยู่นะครับดูไว้ดูซะไว้นะครับดูไว้นะ ดูไว้ซะนะครับผมที่กำลังท้อนะ ดูไว้นะครับดูไว้นะคนที่กำลังท้อนะครับดูคนนะครับเดี๋ยวผมจะแจกนะ นะโอเคนะครับผมนะ
เดิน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 เข้าไปเลยได้
ได้ได้ได้อันนี้กี่คนนะครับผม
แม่นอนอยู่เหรอ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวของแจก
เอาไม่ได้เดี๋ยวเข้าไป
อาจารย์ขุนกวี
อยู่กี่คนอยู่กี่คนครับผม
แม่อยู่ไหนเข้าไปถามแม่เลย
แม่มีคนเขามาแจกของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่ไปหรอกแม่
เดี๋ยวให้อีกนะเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เป็นไรครับแม่ยายอยู่กี่คนเนี่ย
อยู่กันสองคนแม่ลูกค่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวผมมาให้บ่อยๆรอ
พิการทั้งคู่เลยค่ะ หนูพิการจิตแต่ว่าหนูต้องปั่นจักรยานไปกินยาที่โรงพยาบาลบางแพทุกวัน
รอ
ยายก็เดินไม่ได้
เขากินเองไม่เป็น
โอ้เอา
ให้มาสามเดือนก็กินทีเดียวหมดเลย
อยู่กันสองคนอ่ะเดี๋ยวผมไม่เอามาให้อีกนะเดี๋ยวเพิ่มถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวผมหยิบมาอีกนะ
ค่ะ
ครับ
ให้อีกเดี๋ยวผมเอามาอีกสองชุดนะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะ
อืมอ่ะอันนี้ผมให้
ดูดูคุยกับคนไข้ก่อนเลย
ให้ไว้เป็น
ขอบพระคุณค่ะ
เผื่อซื้อของซื้อของนะ
เดินไม่ได้
ขอบพระคุณค่ะ
ขาอ่อนแรงหมดเลย
ครับ ครับครับครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองให้รวยรวยรวย
ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
มีดีสุดสนุก
ครับอาจารย์เขาแจกอย่างนี้ประจำฮะถ้าเกิดแต่เขาไม่รู้ไงเพิ่งรู้วัน
ค่ะ
แต่
นี้
มาจากไหนคะเนี่ย
แต่
อยู่บางแพ
มันใหญ่ไม่มันใหญ่ไม่เคยได้แต่ใหญ่เป็นเพิ่งเป็นปีนี้
บางแพ
อ๋อ
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้มาสี่ห้าเดือนก็เลย
อ๋อ
ทำอะไรก็ทำไม่ได้
หมอ หมอเขาสารเขาก็เลยออกบัตรผู้พิการให้
นี่ ลอง ลองไปหาอาจารย์ที่สำนักนะถ้าเกิดอาจารย์เขาเปิดอ่ะ
ค่ะ
นักไหนคะ
เขาอยู่อยู่วังเย็นเนี่ย
สำนักวังเย็น
สำนักอาจารย์ขุนกวีเนี่ยอยู่ตรง อยู่ตรงเขาเรียกอะไรวังเย็นอ่ะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์สำนักอาจารย์อยู่ตรงไหนนะเขาเรียกอะไร
อยู่อยู่
ขอบพระคุณมากค่ะ
อยู่หมู่เจ็ดอันนี้นะเอาไปเยอะๆเลยนะกินนะ
เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ได้ได้อันนี้อยู่กันสองคนเองเหรอ
อยู่กันสองคนแม่
บางคนค่ะ
เอ้า
ยายก็เดินไม่ได้ยาย
ลูกค่ะ
แล้วแล้วเรากินกันยังไงผมงงมากเลย
ก็
มันเบี้ยมันปลาหรือว่าไง
อืม
นั่นมันผมจะซื้อแกงเช้าตู้เย็น
อันนี้หุงข้าวกินเองไหม
ผมกินเองนะเด็ก
อ๋อวันนี้นะนี่ก็น่าจะได้หลายหลายหลายวันอยู่
ค่ะ
มีไข่เค็มมาม่าปลากระป๋อง
ค่ะ
นะเอาไปกินนะ
แล้วก็นมเปรี้ยว
ค่ะ
ครับครับ
ไปเจริญรุ่งเรืองขอให้รวยค่ะ
ครับผมครับผมโอเคนะโอเคนะ
มีสุขนะคะ
ครับผมโอเค
ค่ะ ค่ะ
ดูนะดูต้องตัดก็ได้
ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอขอกล้อง
อยู่สองคนแค่นี้รุ่งเรือง
ครับผม
อายุมั่นขวัญยืนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะ
นะ ได้ได้ได้
ค่ะ
คะ
นะเนี่ยที่ผมบอกว่า
ขอให้รวยให้รวยค่ะ
ทำบุญกับแบบนี้ดีกว่าทำบุญกับแบบนะที่เราได้เห็นนะดี ทำบุญแบบนี้ดีมากนะครับที่ผมบอกนะ ดูแล้วกันนะครับสภาพนะ
เดี๋ยวบ้านประโยมติดเตียง
ได้ได้พี่พาไปเลยนะ
บ้านหน่อยๆที่มันเป็น หน่อยเป็นเอดแต่มันแบบไอ้นี่ไปแล้ว
ครับผมนะ